แล้ว EP นี้ก็เป็น EP ที่ 18 กันแล้ว เดินทางกันมาโคตรไกลเลยกับการผจญภัยในโลกของ Blox Fruit ในครั้งนี้เราจะมาทำดาบที่ทุกคน request กันเข้ามาตั้งแต่ที่ผมมาโลก 3 แรก ๆ เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือดาบยามะ แล้วขั้นตอนในการทำนั้นสุดแสนที่จะ easy มากๆเลย แต่ว่านะ ขั้นตอนในการทำนั้นมันค่อนข้างที่จะทำเยอะมากสักนิดหน่อยนั่นก็คือรับ quest ตีมอน รับ quest ตีมอน แค่นั้นเลย แล้วเราก็ต้องทำการฆ่ามอนให้ครบ 30 ตัวนะบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลย ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปผจญภัยกับอาคาอิตูกันเลยดีกว่ากับ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruit EP ที่ 18 แฮก Lawa Bux ร้านบริการเติม Robux rate 6 แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ที่มีเพียงแค่ 17 บาทก็สามารถเติมได้ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ยังมี game pass มาให้กดกันอีกถึงขั้น rate 8 กันเลย map ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และ Anime Fighting Simulator หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เริ่มต้นกันมาด้วยขออนุญาตไปฟาร์ม mastery กันนิดนึง เพื่อจะไปสู้กับบอสต่างๆ ที่เจ้า Elite Quest จัดมาให้ผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มฟาร์ม Electric Cloud กันเลยดีกว่า ซึ่งขั้นตอนในการฟาร์มนั้นสุดแสนที่จะ easy มากๆ เพราะตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟธรรมดา และในเซิร์ฟธรรมดานี้มีบอสเกิดเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกัปตันเอเลเฟนหรือบอสอะไรต่างๆ แต่ว่ามันจะมีบอสตัวหนึ่งที่ได้ mastery เยอะมากๆ แล้วผมเคยแนะนำไปตอนที่ผมทำ Electric Cloud V2 นั่นก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากบอสซูชิตะสุดหล่อเท่เลท่อของเราเวลตั้ง 2,000 เลย นั่นแหละ นั่นคือเหตุผลที่ได้ mastery เยอะมากๆ จากตัวของมัน เดี๋ยวนะทำไมกูว้ามาตรงนี้วะเนี่ย อะไรกัน กูพุ่งไปแล้วทำไมว้ามาตรงนี้ได้ แต่ว่าทุกครั้งต้องมาเสี่ยงดวงกับการที่ว่าบอสซูชิตะน่าจะเกิดไหม แต่รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะเกิด แล้วบอสตัวนี้ที่ผมทำการแนะนำไว้ว่ามันเป็นตัวที่ฟาร์ม mastery ได้ง่ายมากที่สุด เหตุผลอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ damage มันค่อนข้างที่จะน้อยมากที่กระทำกับต่อตัวเราอะนะ เห็นไหมโอ้โห ฟันไม่ค่อยจะเข้า แต่ว่านะตัวผมนั้นฟันมันเข้ารัวๆมากเลยอ่ะ ดูสิแป๊บเดียวมันครึ่งหลอดแล้ว นั่นคือเหตุผลที่บอสซูชิตะนั้นเป็นตัวฟาร์ม mastery สำหรับผมที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก ใช้ mastery ตั้ง 330 mastery ตอนนี้ผมก็มี mastery ถึง 259 mastery เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวเชียวกับ mastery ที่ Electric Cloud V2 นั้นใช้ ไปเดี๋ยวต่อไปผมจะไปทำการล่าบอสที่มีชื่อว่ากัปตันเอเลเฟนกันดีกว่า ขออนุญาตเก็บกล่องสักนิดนึง เพราะว่ากล่องที่โลก3นั้นได้เงินโคตรเยอะเลยก็ว่าได้ โอเค เราไปทำการหาบอสกัปตันเอเลเฟนกันดีกว่า โจมตีบอสโดยที่บอสยังไม่ทันตั้งตัว แปลงร่างเป็นพาและโจมตีด้วย Electric Cloud V2 ที่เรารักนักรักหนา โจมตีมันไปเลยลูกพ่อ คือจริงๆ แล้วไอ้กัปตัน Elephant เนี่ยมันก็โจมตีผมอยู่นะ แต่ทำไมถามว่าเลือดของผมนั้นมันเพิ่มไวเหลือเกิน ของแต่งยังไงล่ะ ของแต่งอันนี้มันเลือดเพิ่มไวมาก ผมรู้สึกว่าผมรักของแต่งนี้มาก เอ้ยแต่เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเลือดมันลดเร็วเกินไป ของแต่งของผมฟื้นฟูเลือดของผมไม่ทัน แต่ว่าบอสนะมันก็ใกล้จะตายแล้วแหละอีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าเรื่องของผมโอ้โหมันน้อยมากเลยตอนนี้ โอ้ได้มาตั้ง3 mastery เลยทีเดียวเชียว โอเคนะสิ่งต่อไปที่เราจะไปทำเลยนะก็คือการไปทำ quest ของไอ้เจ้า Elite Hunter ทำการรับ quest กันเลยละกันนะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามอนมันจะเกิดที่เกาะไหน โอ้ my god มันเกิดอยู่ที่เกาะเต่า โอเค เราต้องทำการไปกันที่เกาะเต่าอีกรอบนึงอะนะ ซึ่งคนเต็มไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำ quest Elite Hunter เหมือนผมหรือเปล่า ถ้าทำนี่ผมก็คงต้องแข่งกับเขาดูนะ หรือว่าเขาจะแอบฆ่ากูเปล่าวะเนี่ย คนไทย เอ้าเขาเป็นคนไทยเหรอเนี่ย my god เลย อะไรเนี่ยใช่ตัวจริงไหมเฮ้ย อะไรกันมีคนรู้จักกูเฉย จะมาทำ quest Elite Hunter แต่มีคนรู้จักกูเฉย โอเค เราไปเริ่มทำ quest ของ Elite Hunter กันเลยดีกว่า มาตามหามอนกันที่เกาะเต่ากันเลย และในการตามหามอนของไอ้เจ้ามอนของ quest Elite Hunter ในนี้ มันตามหาค่อนข้างที่จะง่ายแสนง่าย นั่นก็คือรอบเกาะครับผม ว้าว มีคน add มาด้วยละ รู้สึกว่าคนเมื่อกี้เขาน่าจะ add มา ผมก็ทำการรับเพื่อนไปเลยก็แล้วกัน ใครที่ทำการเจอผมนะ แล้วแบบว่าเห็นผมอยู่ในเกมอย่างนี้ทำการ add มาได้เลย ผมจะทำการรับเพื่อนทันที เฉพาะเจอกันในเกมนะ ถ้านอกเกมผมไม่รับ นี่แทบจะรอบเกาะแล้วก็ยังไม่เจอสักทีเลยเหรอเนี่ย มันเกิดอยู่ตรงไหนกันว่าอย่าบอกนะว่ามันเกิดอยู่ตรงด้านหลัง เพราะว่าตอนนี้ไอ้ภูเขาสองลูกไม่มี นั่นก็คือการ confirm แล้วว่ามันต้องเกิดอยู่ตรงด้านหลังแน่ๆ เอาล่ะภูเขานี้มีไหมโอเค มันเกิดอยู่ตรงภูเขานี้ นึกว่าจะต้องไปหาที่จุดสุดท้ายกันแล้ว ถ้าไปหาที่จุดสุดท้ายนี่คือผมรอบเกาะจริงๆนะเนี่ยทำการโจมตีไปอย่างสบายๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไอ้เจ้า Elite Hunter หรือว่าไอ้ quest ในนี้ มันค่อนข้างที่จะตีง่ายมากของไอ้เจ้ามอนนะนะ นี่ไงตายไปที่เรียบร้อยแล้ว my god เลยได้ mastery มาด้วยแถมได้เวลมาด้วยแล้วก็ fragment แต่จริงๆแล้วในการทำ quest Elite Hunter อย่างนี้นะ มันมีโอกาสที่จะได้ God Chili กันด้วย แต่ว่าผมเป็นคนดวงร้ายนะ ไม่น่าจะได้หรอกไหนๆฆ่าบอสไปแล้วผมขออนุญาตมาเช็คกันหน่อยละกันนะ ว่าตอนนี้ผมฆ่าบอสไปแล้วกี่ตัว และวิธีทำการเช็คนะเราก็แค่มาคุยกับไอ้เจ้า Elite Hunter ใหม่แล้วก็มากดที่ตรงนี้ ตอนนี้ผมฆ่าไปแล้วทั้งหมด 26 ตัวเลย ถือว่าค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เพราะว่าอีกแค่ 4 ตัว ผมก็จะสามารถไปดึงดาบยามากันได้แล้ว และถ้าถามว่าไอ้เจ้าดาบยามานั้นอยู่ที่ไหน เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปทำการเดินทางให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าว่าดาบยามานั้นอยู่ที่ไหนทุกคนตามมากันเลยก็แล้วกันนะ เราก็ต้องเข้าไปที่ portal อันนี้ มันจะไปโผล่ที่เกาะไฮด้าเฮไฮดาและนี่ก็คือเกาะไฮด้าที่ผมบอกหรือเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเกาะสตรีเกาะที่มีผู้หญิงเต็มเกาะไปหมดเลยอะนะทำการโจมตีบอสกันหน่อยดีกว่าอยากจะเก็บ mastery โอ้ย เดี๋ยวเราทำการไปดูดาบยามากันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้บอสสตรีก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งดาบยามาก็ไม่ได้อยู่ไกลไปจากไหนเลย แค่ลงมาตรงนี้ตรงทางน้ำตกตรงนี้ โดดกันไปเลย โอ้โห เป็นน้ำตกที่โคตรแข็งเลยนะเนี่ย น้ำตกไม่มีความแบบว่าชุ่มฉ่ำอะไรเลยแบบโคตรแข็ง ผมยืนบนน้ำตกได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้น้ำทะเล ตรงนั้นน้ำตก แต่ว่าตรงนี้น้ำทะเล น้ำตกแบบเวอร์ชันน้ำเค็มเหรอเนี่ยบ้านะครับ เกิดมาไม่เคยเห็น น้ำตกแบบว่าไหลลงน้ำทะเล อะไรกันครับเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเปิดประตูตรงนี้ แปลงร่างเป็นพระกันไปเลย แล้วก็จัดการมอนในนี้ให้เรียบร้อย แต่จริงๆไม่ต้องจัดการก็ได้นะ แต่แค่มันจะน่ารำคาญนิดหน่อยที่มันจะแบบว่ามันคอยตบเราอะไรประมาณนั้นน่ะ โอเค หลังจากจัดการมอนเสร็จแล้วแล้วก็คือร่างเดิมกลับกลายเป็นโคน นี่ก็คือดาบยามาที่ผมพูดถึงนั่นแหละ นี่ก็คือวิธีการดึงดาบ แล้วก็แค่กดคลิกไปเลย แต่ว่านะ การดึงดาบในที่นี้ใช่ว่าใครจะดึงได้ทำการลองดึงอีกรอบหนึ่งสิ คือดาบนี้จะอธิบายง่ายๆนั่นก็คือว่ามันต้องเป็นคนที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะดึงดาบอันนี้ได้ มันบอกว่าถ้าสมมุติผมยังดึงต่ออีก ผมจะต้องตายแน่ๆ ลองดูสิผมได้ทำการท้าทายแล้วก็ทำการดึงดาบไปอีกรอบหนึ่งกดคลิกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกูก็ตายเรียบร้อย ไม่นะ นี่ดาบนี้มันยังไม่คู่ควรสำหรับฉันเหรอเนี่ย ไม่สิฉันต่างหากที่ไม่คู่ควรสำหรับดาบอะทำการฝึกฝนตัวเองต่อโดยการทำ quest Elite Hunter ไปเรื่อยๆ ถ้าผมทำการทำ quest Elite Hunter จนครบ 30 ตัวแล้วผมจะแข็งแกร่งมากๆ แล้วไปดึงดาบยามะได้ เอาไหลเจ้ามอนตัวนี้มันก็เกิดกันที่เกาะเต่า เราก็ต้องไปกันที่เกาะเต่านะ แล้วก็ทำการตามหามันทำไมต้องเกิดที่เกาะเต่าตลอดเลยด้วย ไม่เข้าใจเลยจริง ๆ เป็นเกาะที่ผมไม่ค่อยจะชอบเลยเพราะหนึ่งเลยนะ มันค่อนข้างที่จะหายากและอย่างที่สองเลยก็คือแม่งไกลชิบหายเลย ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีคนทำการฟาร์มอยู่ด้วย สวัสดีครับ โอ้โหเขาทำการฟาร์มอยู่นะ เอาเป็นว่าเราก็จะไม่สนใจเขาแล้วกัน แล้วทำการตามหาเจ้า Elite Hunter นั่นต่อไป หาก็มาตั้งรอบเกาะแล้วก็ยังไม่เจอสักที มันต้องอยู่ที่จุดสุดท้ายแน่ๆเลย ดังนั้นถ้าผมมาเกาะนี้อีกเป็นครั้งต่อไปแล้วก็ผมจะต้องไปหาที่จุดสุดท้ายก่อนเป็นที่แรกเลยอะนะทำการดูที่จุดสุดท้ายว่าเกิดหรือเปล่า โอเค จุดสุดท้ายนั้นเกิดด้วย ถ้าไม่เกิดนี่ผมก็คงไม่รู้แล้วว่าผมจะต้องไปตามหาที่ไหน โจมตีแม่มเลยก็แล้วกัน ตัวนี้ได้เป็นตัวที่ 27 แล้ว โอ้ไม่ก็ตีค่อนข้างที่จะง่ายเลย แถมได้ mastery มาตั้ง2 mastery โคตรเยอะเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ได้เวลมาด้วย very good มากๆ ไปทำการรับ quest แล้วก็มาโจมตีกันต่อดีกว่า หวังว่าจะไม่เกิดกันที่เกาะเต่าอีกนะ เดี๋ยวนะทำไมค้างวะเนี่ย เกิดที่เกาะเต่าโอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวเชียวทำไมต้องเกาะเต่าอีกแล้ววะเนี่ย เอาล่ะผมจะไปทำการตามหาที่เกาะเต่ากันเลยละกัน ใส่ของแต่งแล้วก็เคลือบฮาคิให้เรียบร้อย ไปตามหากันเลย ตามหากันที่จุดสุดท้ายกันก่อนเลยดีกว่า แล้วหวังว่ามันน่าจะเกิดเลยเพราะผมขี้เกียจตามหารอบเกาะ โอ้โห จุดสุดท้ายไม่เกิด ทีงี้มันไม่เกิด มาที่แรกก็ไม่เกิด มาที่สุดท้ายดันเกิดซะงั้นอะไรประมาณนั้นน่ะ เอาใจยากจริงๆกับไอ้เจ้า quest Elite Hunter ในที่สุดก็เจอสักที มันมาเกิดอยู่ตรงนี้นี่เอง แทนที่ผมน่าจะมานั่งหาตรงนี้ซะก่อน ผมเล่นไปอ้อมตรงนั้นแล้วค่อยมาตามหาตรงนี้แหม่เดาทางไม่ถูกเลยจริงๆฆ่าโดยอย่าง easy โอเค เดี๋ยวสิ่งต่อไปผมจะไปทำการฆ่าบอสซูชิตะกันสักหน่อยละกันไหนๆมันก็เกิดอยู่ตรงแถวนี้ ดังนั้นไปล่าบอสซูชิตะกันดีกว่าเพื่อ mastery ของเรา เหมือนฟ้าจะเต็มใจเจ้าบอสซูชิตะตัวนี้เกิดด้วยทำการรีบโจมตีไปเลยละกัน ตอนนี้ mastery ของผมก็อยู่ที่ 272 mastery ก็อีกใกล้นิดเดียวผมก็จะได้ skill ที่ 3 กันแล้ว แต่ว่าน่าจะอีกนานอยู่แหละ เพราะว่าผมก็ต้องไปนั่งฟาร์มมอนธรรมดาอยู่ เอาเป็นว่าไอซูชิตะตัวนี้ก็เหมือนเป็นรางวัลนิดนึงอะนะ ไอเจ้าบอสซูชิตะตัวนี้ฆ่าไป mastery ก็เริ่มได้น้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่า mastery ของผมตอนนี้มันเริ่มเยอะมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราไปทำการล่าบอสไอเจ้า Elite Hunter ดีกว่า มีคนมากูรีบออกแล้ว แล้วเจอกันเพื่อน โอ้ยมันจะทำการโจมตีกู ไปแล้วบ๊ายบาย รู้สึกเหมือนจะมีคนทำ quest Elite Hunter เหมือนเราด้วย รีบไปกันดีกว่า อยู่ที่เกาะเต่า มันน่าจะเหมือนแบบว่ามาล่าไอ้เจ้า Elite Hunter เหมือนเราอะนะ ดังนั้นเรารีบไปที่เกาะเต่าแล้วไปตามหาดีกว่า ผมจะใช้ถึงขั้นใช้ bug ผลพระกันเลยละกันเพื่อความรวดเร็วอะนะ จะได้ทัน เหตุผลที่ผมรีบถึงขนาดนี้ เพราะว่าไอ้เจ้า Elite Hunter นั้นมันได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือคนที่จบคนสุดท้าย โอเค ตรงนี้ไม่เกิดผมรีบตามหาตรงนั้นต่อเลยก็แล้วกันทำการวนไปตรงนี้ เจอเป็นที่เรียบร้อยรีบทำการโจมตีสิครับเดี๋ยวคนอื่นจะมาแย่งซะก่อน ดูสิไอ้คนนั้นน่าจะกำลังหาอยู่แหละ แต่ว่าตอนนี้ผมเจอแล้ว และตอนนี้ไอ้เจ้า Elite Hunter นี่มันก็ครึ่งหลอดแล้วด้วย เป็นการโจมตีที่โคตรรวดเร็วเลยอ่ะ จริงๆเลือดแล้วมันน้อยนะมันตีง่ายมากเลย แป๊บเดียวก็ตายแล้วแท้ๆนึกว่าตอนแรกจะไม่ได้ซะแล้วทำการมารับ quest กันอีกรอบนึง Elite Hunter ในครั้งนี้เกิดที่เกาะอื่นบ้างได้ไหม oh my god รอบนี้มันไม่เกิดทำการเช็คหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ผมตีไปกี่ตัว ตีไปทั้งหมด 29 ตัวกันแล้ว อีกแค่ตัวเดียวผมก็จะทำการดึงดาบยามาได้แล้ว แต่ว่านะทำไมตัวเดียวนี่มันหาตียากจังเลย หวังว่าเซิร์ฟที่ 2 ตรงนี้น่าจะเจอนะ Elite Hunter ไม่เจอทำไมทุกครั้งที่เวลาเหลือตัวเดียวเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคตลอดเลยหวังว่าเซิร์ฟนี้ก็น่าจะเจอ ขอให้เจอเถอะสาธุอยากจะได้แล้วดาบยามะ ไม่เจออีกแล้ว นี่นายรู้ไหมว่าทำไมมันถึงยังไม่เกิดสักที ผมเป็นเขาผมก็คงไม่รู้แหละ หวังว่าครั้งนี้น่าจะเกิดแล้วก็คงไม่เกิดที่เกาะเต่า oh my god ครั้งนี้เกิดแต่ว่าเกิดที่เกาะเต่า แย่จังเลยอะนะ แต่ก็ดีกว่ามันไม่เกิดนะ เอาล่ะ ตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องไปตี แล้วเราจะไปดึงดาบยามะกันนะทำการรีบแปลงร่างเป็นพระและทำการใช้ผลพระไปเลยเพื่อความรวดเร็ว เพราะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยที่ได้ดาบยามะมาครอบครองเป็นของตัวเองอะนะ รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่เกิด แล้วก็จะตามหาจุดต่อไป ตามหาแบบชิวๆได้เลยนะ เพราะว่ารอบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งกับใครเหมือนรอบที่แล้ว โอ้โห การใช้ bug ผลพานี่มันก็จะมีการ warp กลับมาด้วยนะเนี่ย ไอ้เจ้าบอสตัวนั้นมันเกิดอยู่ตรงไหนฟะเนี่ย เจอสักทีที่แท้มันอยู่ตรงพื้นตรงนี้นี่เองแหมมาตีเนียนอยู่กับมอนตัวอื่นคิดว่าจะรอดเหรอฮะทำการโจมตีสั่งสอนไปแล้วหน่อยว่าครั้งต่อไปอย่ามาตีเนียนกับมอนอีก กระทืบให้แบบว่ามันอัดเข้ามุมไปเลยแหมมันสู้มันสู้ มันสู้ด้วยผลสายฟ้าด้วยอะนะ คิดว่านายแน่มาจากไหนฮะมอน ตายซะ ตายไปที่เรียบร้อยทำการสั่งสอนมอนตัวนั้นเสร็จแล้วครั้งต่อไปก็อย่ามายืนตีเนียนกับมอนอีกล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ตีครบ 30 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรางวัลของเราในการฆ่าเจ้า Elite Hunter ครบ 30 ตัวนั่นจะคืออะไร นั่นก็คือดาบยามานั่นเองทำการไปรับดาบยามากันดีกว่า ตอนนี้ผมน่าจะแข็งแกร่งพอที่จะดึงดาบยามาขึ้นแล้ว แต่ว่านะก่อนที่จะไปดึงดาบยามาเราก็ต้องพักผ่อนสายตากันหน่อยก็แล้วกัน แว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับชาวเกมเมอร์ที่เกมเมอร์ทุกท่านควรจะมี ทำมาจากวัสดุโนวาอันเทมที่ต่อให้คุณจะบิดหรือว่าปายังไงมันก็จะไม่มีวันแตกหัก แล้วขาแว่นยังบางเฉียบเทียบเท่ากระดาษ 3 แผ่นเท่านั้นเอง และยังมาพร้อมกับเลนส์รุ่นใหม่ Lena X Amber ซึ่งเป็นเลนส์ที่มีเคลือบสารสีเหลืองอ่อน ช่วยปรับความคมชัดของภาพและช่วยเพิ่มความสบายตาขณะมองเห็น และตัวเลนส์ยังมาพร้อมกับการป้องกันรอยขีดข่วนอีกด้วย สนใจสั่งซื้อสินค้าลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย อย่าลืมใช้โค้ด AKUMATORI ส่วนลด 100 บาท แว่นที่ชาวเกมเมอร์ทุกคนควรจะมีทำการเข้า portal ที่ไปที่เกาะไฮด้าเฮ้ไฮดราตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะไฮด้ากันที่เรียบร้อยแล้ว และเราก็จะไปกันที่น้ำตก เป็นน้ำตกที่เรียกได้ว่าเป็นน้ำตกปลอมนะ น้ำตกพลาสติกอะดูดิ ผมสามารถเดินอยู่บนน้ำได้กูนึกว่าเป็นใช้วิถีนินจา โคตรที่จะแข็งเลยนะเนี่ยไอ้น้ำตกอันนี้อะสัมผัสไม่ได้เลยแน่ๆว่าตอนนี้ตัวผมกำลังเปียกอยู่ เพราะว่ากูไม่ได้ผ่านตรงน้ำตกที่มันเป็นน้ำจริงๆอะเอาล่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้องทำการฆ่ามอนข้างในนี้ให้หมดเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นตัวน่ารำคาญคอยตีเราตอนที่เราดึงดาบทำการฆ่าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับร่างคืนเป็นคน แล้วก็ทำการดึงดาบกันเลย มาเลยดาบยามะโอ้ขอดึงหน่อยนะดาบยามะ และหวังว่าในครั้งนี้ผมน่าจะดึงดาบยามะได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมแข็งแกร่งและมี power มากๆเลยจับดาบให้มั่นและดึง ครั้งต่อไปดึงแล้วจะตาย ไม่เชื่อหรอกเว้ยกูแข็งแกร่งออกจากขนาดนี้ ดึงแล้วต้องไม่ตายแน่ๆทำการดึง ดึงจงออกมาดาบยามะ เรียบร้อย ผมได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะก็คือดาบยามะเยี่ยมมากๆเลยนะฆ่ามอนไปตั้ง 30 กว่าตัว ดาบนี้มันเรียกง่ายก็คือดาบแห่งความตายเลยนะเนี่ยฆ่ามอนตั้ง 30 ตัวเพื่อเรียกกับดาบยามะ ได้ดาบยามะเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุญาตมาฟาร์มกันหน่อยก็แล้วกัน แต่ก่อนที่จะไปฟาร์มขอ restart กันก่อนทำการ restart ด้วย candy เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสีย Robux ในการเติม restart เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการอัพใหม่กันอีกรอบนึง ตอนนี้ผมมีเวลอยู่ 2,150 ผมก็จะต้องใช้ stat อยู่ที่ 1,149 เพื่อให้ทุกอย่างมันพอดีนะ ผมจะเอาเป็นสายดาบเลย เพราะว่าตอนนี้ผมจะทำการฟาร์มดาบยามะทำไมผมรีตัวตายไม่ได้วะเนี่ย แล้วบอสที่ผมจะมาทำการโจมตีนั่นก็คือบอสซูชิตะนั่นเอง เอา Electric Cloud เจิมไปก่อนทีแรกแล้วค่อยเอาดาบยามะจบเป็นครั้งสุดท้าย นี่ทำการเปิดปิดฮาคิอย่างเซียนทำการฆ่าด้วยใช้ดาบยามะ โอ้เรียบร้อยเลย โอ้ได้ mastery มาค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วเนี่ย เยอะสุดๆไปเลยอ่ะ แค่บอสตัวเดียวเอง มันจะถึง100หรือเปล่าผมว่าน่าจะเกิน100อยู่แหละ เกิน100จริงๆด้วยถ้าผมมีคูณ2 mastery ผมว่าผมน่าจะได้ไปเยอะมากกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เอาแล้วนะครับผมกับการทำดาบยามะใน EP ที่ 18 ในครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับผม EP หน้าผมจะไปทำอะไรกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับผม ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again นะครับ